ผัวเมียอยู่ด้วยกันนาน มันเบื่อมันจำเจ สวัสดีค่ะพบเจอกับก้อยนะคะ ก่อนอื่นแนะนำก่อนนะคะ ว่าช่องก้อยเป็นช่องเนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่ อยู่กันนานมันไม่มีอะไรใหม่ มันก็เบื่อมันก็จำเจนะชีวิตมันก็เรื่อยๆเหนื่อยๆเอื่อยๆนะคะ ทีนี้นะคะ ถ้าเราอยากให้แฟนเรามีความสุขนะอยากเพิ่มความตื่นเต้นให้แฟนนะคะ มันก็มีอุปกรณ์เสริมนะคะ เสริมเพื่อ ให้ความแปลกใหม่นะ ให้ความตื่นเต้นให้ความสนุกนะ ของเดิมมันก็จะไม่เหมือนเดิมนะคะ ที่พูดถึงนี้ก็คือพวกของปลอมนะคะ คุณหนุ่มๆใช้แทนนิ้วมือนะคะ เวลาเราเล้าโลมแฟนนะ ปกติเราจะใช้นิ้วมือแย่ นิ้วมือเขี่ยใช่ไหม เราเปลี่ยนมาเป็นของปลอมนะ ก่อนที่เราจะใช้นะคะ ให้เราใช้เจลหล่อลื่นนะ ทาให้ทั่วลำก่อน เพื่อไม่ให้มันฝืดนะ เวลาเราเอาไป กระตุ้นเร้าหรือเอาไปเขี่ยนะ มันจะลื่น มันจะให้ความฟินกับแฟนนะคะ มันจะให้ความตื่นเต้น ให้ความแปลกใหม่ ชีวิตนะคะ มันต้องรู้จักพลิกแพลงแล้วก็หาอะไรมาเสริมเพื่อให้มันมีความแปลกใหม่ ให้มันมีความตื่นเต้นนะคะ เดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์ไลน์เอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ถ้าอยากจะคุยนะคะ อยากจะเป็นเพื่อนนะคะ แอดไลน์นะคะ จิ้มลงไปนะคะ ใต้คลิปนะ มันจะมีลิงก์อยู่อันนึงนะคะ เป็นลิงก์ไลน์นะคะ จิ้มเข้าไปสอบถามนะคะ เป็นเพื่อนกัน ไว้เราเจอกันคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ